จะพูดคุยกันในเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลการทำ MOU เพื่อที่จะให้ทำตามกับที่เคยสัญญากับพี่น้องประชาชนไว้นะครับอันนี้ก็คงจะเป็นเป็นสามประเด็นสามสาระสำคัญในการแถลงครั้งนี้ครับอันที่หนึ่งขอบคุณพี่น้องประชาชนขอบคุณอาสาสมัครที่ช่วยให้โหวตหกสิบสองได้คะแนนมานะครับอันที่สองก็คงจะประกาศในความมั่นใจว่าอย่างน้อยเราได้ทำตามเป้าที่เป็นเป้าหมายในการเลือกตั้งครั้งนี้ในจำนวนเรื่องของจำนวนของสสอันสุดท้ายก็คงเป็นเรื่องความพร้อมในการจัดตั้งรัฐบาลร่วมกับ พรรคเพื่อไทยครับขอบคุณมากครับ
คุณพิ
ยังครับตอนนี้ก็คือรอรอเวลาให้ผลคะแนนได้ขึ้นมาเข้ามาเยอะกว่าที่เป็นอยู่ณปัจจุบันนี้ครับตอนนี้เราก็มีความมั่นใจในเรื่องของคะแนนของเราฝั่งเดียวแต่ว่ายังไม่เห็นภาพรวมทั้งหมดก็จะรอ คะแนนที่เป็นทางการเข้ามานะครับ
ในกรณีที่พรรคในกรณีที่พรรคพลังประชารัฐกับรวมไทยสร้างชาติไม่มีพลเอกประยุทธ์กับไม่มีพลเอกประวิตรตรงนี้พรรคก้าวไกลเราสามารถไปจับมือร่วมรัฐบาลได้ไหม
เป็นไปไม่ได้ครับก็คือตามที่เคยสัญญากับประชาชนไว้ครับถ้ามีสองพรรคนี้เข้าร่วมไม่ว่าใครจะเป็นหัวหน้าก็จะไม่มี สมการก้าวไกลอยู่ในนั้นแน่นอนครับ
อย่างพรรคภูมิใจไทยก็แสดงความยินดีกับพรรคเพื่อไทยกับก้าวไกลไว้แล้วครับร่วมกันตอนนี้ มีการพูดคุยกันบ้างไหมครับตอนนี้
ยังไม่มีการพูดคุยกับพรรคไหนทั้งนั้นครับอย่างที่ได้เรียนไปว่าความคืบหน้านะครับของกองอำนวยการเลือกตั้งแล้วก็ของแกนนำพรรคก็คือมีสามประเด็นที่เราพอที่จะสรุปสรุปได้ตามนั้นนะครับก็เลยอยากจะ อธิบายถึงวิธีคิดหลักการแล้วก็ความเคลื่อนไหวข้างในเท่าที่พอที่จะเห็นภาพที่มันชัดมากขึ้นแต่ว่าก็ยังมีหลายภาพที่ยังไม่เข้ามาแล้วทีมงานของพรรคก็กำลังพยายามรวบรวมจากหน้างานเข้ามาให้เรื่อยๆเพื่อจะเห็นความชัดเจนในระดับหนึ่งแล้วก็รอให้กกต.ทำงานให้กลับมาเพราะช่วงหนึ่งที่เว็บล่มไปก็ทำให้มันช้าพอสมควรครับ
คุณพิธาครับพรรคแรกที่ก้าวไกลจะคุยด้วยคือพรรคอะไรครับ
ในกรณีนะครับที่พรรคก้าวไกลมาเป็นอันดับหนึ่งสิทธิในการจัดตั้งรัฐบาลก็คือของพรรคก้าวไกลแน่นอนก็จะต้องโทรร่วมหากับพรรคฝ่ายค้านทั้งหมดที่เคยทำงานร่วมกันมานะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อไทยไม่ว่าจะเป็นเสรีรวมไทยประชาชาติก็คงจะเป็นในลักษณะนั้นตามที่สัญญาตามที่ได้พูดคุยกับพี่น้องประชาชนก่อนเลือกตั้งยังไงหลังเลือกตั้งก็อย่างนั้นครับ
คุณปีเตอร์
ก็ถ้าดูณปัจจุบันตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าทั้งสองพรรคถ้าดูของในฝั่งของก้าวไกลผมบอกตัวเลขไปแล้วนะครับก็จะอาจจะมีถึงหนึ่งร้อยหกสิบได้ในฝั่งของทางพรรคเพื่อไทยผมยังไม่ได้ดูของเรื่องของรายละเอียดแต่ผมคิดว่าแค่สองพรรคตอนนี้นะครับก็ทะลุสองร้อยห้าสิบเอ็ดไปแล้วไม่มีรัฐบาลโอกาสในการตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยแล้วแล้วก็การจัดความลำดับความสำคัญก็จะอยู่ในทางฝ่ายค้านณปัจจุบันเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ต้องรอน้ำหนักทางการเมืองผมคิดว่าพอถ้าพอก็คือคงจะจบที่ตรงตรง ฝ่ายฝ่ายค้านณปัจจุบันนะครับ
คุณปีเตอร์
แสดงว่าแม้ภูมิใจไทยจะเป็นลำดับที่